สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว ประธานนปช.หนุน3ข้อม็อบปลดแอก จี้ไพบูลย์ถอนคำพูด ไม่งั้นนรกมาเยือนแน่ที่สถานีโทรทัศน์พีซทีวี นายจตุพรพรหมพันธุ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือ นปช.จัดงานวันคล้ายวันเกิด ครบรอบ 54 ปี โดยเปิดโอกาสให้มวลชนเข้าร่วมงานทั้งนี้ นายจตุพรกล่าวถึงกรณีสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอก และธรรมศาสตร์และการชุมนุมในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ว่า ถือเป็นการนัดชุมนุมครั้งแรกของทั้งสองฝ่าย ซึ่งเป็นการชุมนุมยืดเยื้อ 7 วัน 7 คืน ตนยังคงยืนยันในสิทธิและเสรีภาพ สามารถชุมนุมได้อย่างสงบ ปราศจากอาวุธ ตามรัฐธรรมนูญ และตนเคารพการตัดสินใจของกลุ่มคนเสื้อแดงที่จะมาร่วมในการชุมนุม และตนยังขอยืนยันสนับสนุนแนวคิด 3 ข้อ คือหยุดคุกคามประชาชน ให้นายกรัฐมนตรีลาออกและยุบสภา แต่นอกเหนือจากนี้ตนไม่เห็นด้วย พร้อมกับมองว่าหากข้อเรียกร้องจุดยืนทั้ง3ข้อถูกจำกัดไว้ จะเกิดชัยชนะต่อผู้ชุมนุม และตนจะขอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และหวังว่ารัฐบาลจะไม่ใช้ความรุนแรงในการปราบปรามประชาชน และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะต้องแก้ไขปัญหาด้วยหลักสันติวิธี ซึ่งการใช้หลักนิติศาสตร์นำหลักรัฐศาสตร์ สะท้อนให้เห็นชัดเจนแล้วว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาประเทศได้แม้แต่กรณีเดียว นายจตุพรได้กล่าวฝากไปถึงรัฐบาลว่าการยื้อเวลาแก้ไขรัฐธรรมนูญไปอีก1เดือนนั้นจะทำให้รัฐบาลอายุสั้นลง เนื่องจากนายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายต่อที่ประชุมแล้วว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นวาระเร่งด่วนกลับทำลายความน่าเชื่อถือของภาวะผู้นำประเทศพร้อมกับเรียกร้องความจริงใจให้เปิดสมัยประชุมสภาวิสามัญก่อนวันที่ 14 ตุลาคมเพื่อลงมติรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่1ซึ่งหากยังยื้อเวลาเอาไว้ตนมองว่ารัฐบาลประเมินประชาชนต่ำเกินไปเพราะขณะนี้ประชาชนอยู่ในยุคที่ลำบากมากที่สุดและบังเอิญว่าการชุมนุมเป็นเรื่องที่มากลบความเดือดร้อนและหิวโหยของประชาชนแม้ว่าจะมีการแจกเงินไปบ้างแต่ความหิวโหยนั้นอยู่เหนือกว่าการแจกเงิน นายจตุพรกล่าวอีกว่าในวันนี้รัฐบาลไม่ว่าจะนำใครมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยังไม่เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของประเทศเพราะนายกรัฐมนตรียังเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเมื่อคนไม่เป็นงานเศรษฐกิจมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจและการปล่อยระยะเวลาให้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังว่างเว้นถึง2 ครั้งเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหาย วันนี้นายกรัฐมนตรีควรใช้กลไกทุกอย่างการอยู่ต่อยิ่งจะทำให้เกิดความเดือดร้อนให้กับประชาชนนายจตุพรกล่าวถึงกรณีนายไพบูลย์ นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ออกมาระบุว่าประชาชนที่ออกมาเรียกร้องแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเท่าหยิบมือว่าหากยังไม่แก้ไขคำพูดนี้นรกจะมาเยือนในวันที่ 14 ตุลาคมวันหนึ่งหากประชาชนที่อดอยากทนไม่ได้และลุกฮือขึ้นมาคือสิ่งที่น่ากลัวของรัฐบาลที่แท้จริงดังนั้นทีมเศรษฐกิจที่เข้ามาใหม่นี้ต้องทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงหากยังเป็นแบบนี้อยู่นายกรัฐมนตรีจะต้องพิจารณาตนเองควรเสียสละเพื่อประเทศเพราะประเทศเสียสละให้มามากพอแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ